ในที่นั้นเนี่ยมีสาวกขออาสาทำปาฏิหาริย์แทนมากมายครับมีอุบาสิกาผู้บรรลุอนาคามีชื่อว่าคารณีขออาสาให้พื้นแผ่นดินทั้งจักรวาลกลายเป็นน้ำแล้วดำผุดดำว่ายเหมือนนกเป็ดน้ำเพื่อทำให้มหาชนทั้งหลายคิดว่าเอ๊ะนั่นนางคารณีนี่นาขนาดสาวกที่เป็นผู้หญิงยังขนาดนี้แล้วพระพุทธเจ้าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันนะบรรดาพวกเดรัจฉีที่ไม่ทันเห็นพระองค์ก็จะหนีไปเองพระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามและบอกว่าคารณีเราทราบดีนะว่าเธอทำปาฏิหาริย์เหล่านี้ได้แต่พวงดอกไม้นี้เขาไม่ได้ผูกไว้เพื่อประโยชน์แก่เธอเพราะนี่คือกิจของตถาคตจึงไม่ทรงอนุญาตจากนั้นก็มีสาวกรูปอื่นอาสาเพิ่มเติมนะฮะพระพุทธเจ้าจึงทรงดำริว่าควรให้คนทั้งหลายได้ยินถึงสเกลพลังของสาวกไปด้วยจึงถามสาวกอื่นว่าจะทำปาฏิหาริย์อย่างไรบ้างโดยจุลอนาถบิณฑิกะอุบาสกอนาคามีอาสาจะขยายร่างให้ใหญ่เท่าพรหมสูง12โยชน์แล้วปรบมือดังก้องเหมือนฟ้าร้องทำให้เดรัจฉีหนีไปวีราสามเณรีอรหันต์อายุ7ขวบซึ่งบรรลุปฏิสัมภิทาญาณอาสาจะยกเขาสีเนรุภูเขาจักรวาลและเขาหิมพานต์มาวางเรียงไว้ตรงหน้าแล้วจะยกภูเขาเหล่านั้นออกไปแบบชิวๆดุจนางหงส์ส่วนสามเณรจุนทะอรหันต์7ขวบบรรลุปฏิสัมภิทาญาณอาสาจะเขย่าต้นหว้าใหญ่แห่งชมพูทวีปแล้วจะนำผลหว้ามาแจกมหาชนและก็จะนำดอกแคฝอยมาถวายบังคมพระองค์ในที่นั้นพระนางอุบลวรรณาเถรีอาสาจะเนรมิตบริษัทใหญ่ถึง32โยชน์ให้เป็นเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิแล้วให้บริษัทใหญ่อีกวงหนึ่งกว้างถึง36โยชน์มากราบพระศาสดาส่วนพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เลิศทางฤทธิ์ได้อาสาแสดงฤทธิ์ใหญ่ด้วยการจะยกเขาสีเนรุขึ้นมาคาบไว้ระหว่างฟันม้วนแผ่นดินทั้งผืนให้เหมือนเสื่อแล้วหนีบไว้ระหว่างนิ้วมือหมุนโลกทั้งใบให้เหมือนแป้นหม้อแล้วทำให้ผู้คนลิ้มรสอร่อยของแผ่นดินจะอุ้มโลกไว้ในมือซ้ายแล้วใช้มือขวายกสัตว์ทั้งหลายไปวางอย่างทวีปอื่นทำให้เขาสีเนรุแกนจักรวาลเป็นด้ามร่มแล้วยกโลกทั้งใบขึ้นไปวางบนยอดเขาเดินจงกรมไปมาในอากาศเหมือนพระภิกษุถือร่มถึงแม้ว่าสเกลพลังจะเวอร์แค่ไหนเนี่ยก็ถูกพระพุทธองค์ห้ามแล้วก็ให้เหตุผลว่าพวงดอกไม้นี้เขามิได้ผูกไว้เพื่อใครทั้งนั้นนอกจากเรา เราเป็นผู้มีธุระใหญ่ที่สุดไม่มีใครรับแทนได้แม้ในชาติก่อนเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่มีใครทำหน้าที่นี้แทนเราได้เลยแล้วจึงทรงยกอดีตชาดกมาอธิบายเป็นอุทาหรณ์อันได้แก่กันหาอุสภาชาดกเล่าว่าเวลาแบกภาระหนักมักต้องเทียมวัวที่แข็งแกร่งชื่อกันหะซึ่งจะทำหน้าที่นั้นได้นันทวิสารชาดกเล่าว่าพราหมณ์คนหนึ่งพูดดีต่อโคชื่อนันทวิสารจึงได้โคช่วยลากของจนร่ำรวยแสดงว่าคำพูดที่เหมาะสมและถูกใจย่อมนำประโยชน์ใหญ่หลวงมาให้สรุปก็คือการทำยมกะปาฏิหาริย์ครั้งนี้เนี่ยเป็นของตถาคตเท่านั้นไม่ใช่ของสาวก